โอเคน้องๆสวัสดีครับเรามาต่อกันนะข้อหกนะครับโอเคนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวพี่ค่อยทำเอกสารรวมให้แล้วกันนะน้องๆนะโอเคนะอ่ะมาพี่ก็พยายามลงทุกวันอ่ะอันนี้จะเป็นแนวที่สี่นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวในเรื่องของไอ้พวกความลับต่างๆนะครับอ่ะมาดูความลับสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบเก่านะอย่างเช่นหมอต้องเปิดเผยความลับอ่ะเราลองมาดูประมาณนี้นะครับข้อหกครับเขาบอกว่าน้องโบจังเนี่ยอยากสอบติดหมอมากคุณแม่ก็เลยได้ทุ่มลงคอร์สเรียนพิเศษให้น้องโบจังหลายคอร์สครับน้องโบจังเรียนเลยเรียนไม่ทันเออตอนนี้มีน้องคนไหนที่แบบว่าลงคอร์สเรียนพิเศษแล้วแบบเนื้อหามันเยอะมากจนเรียนไม่ทันบ้างนะครับมาคุยกับพี่ได้นะประมาณนี้ ของพี่จะมีคอร์สเร่งเรียนให้นะครับ เพื่อให้มันทันนะเพราะว่าคอร์สความถนัดของแพทย์ของพี่เนี่ยก็คือน้องที่เรียนอ่ะ สัปดาห์เดียวก็ได้คะแนนแรงได้นะเออนะครับเพราะว่าน้องเขาจับหลักได้ประมาณนั้นอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับอย่างแรกก่อนเลยก็คือหลังสอบเสร็จนะจนถึงวันประกาศผลคุณแม่ก็มาถามผลว่าสอบติดที่ไหนโอเคนะประเด็นก็คือน้องโบจังเขาไม่กล้าดูผลสอบน้องๆเป็นไหมใครเป็นบ้างที่แบบว่าพอประกาศผลแล้วไอ้ไอ้ที่เราอยากได้มากๆเราจะไม่กล้าดูผลสอบสักทีน้องเขาเป็นก็คือไม่อยากดูผลสอบนะครับจนผ่านมา ห้าหก วันโอ้โหห้าหกวันก็ยังไม่ดูผลสอบนะคุณแม่ก็เลยแอบเข้าไปดูผลสอบของน้องโบจังเองเลยอ่ะน้องโบจังไม่ยอมดูใช่ไหม คุณแม่ก็เลยเข้าไปนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนสมัครให้จึงรู้รหัสผ่านนะก็คือทุกอย่างคุณแม่ทำให้นะเมื่อคุณแม่รู้ผลแล้วคุณแม่ก็น้ำตาไหลน้ำตาในที่นี้ก็คือไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะเขาถามว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับอ่ะมาดูกัน คุณแม่น้องโบจังเนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปดูผลสอบตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าคุณแม่เป็นคนสมัครไงคุณสิทธิ์ทุกอย่างก็อยู่ที่คุณแม่อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับข้อสองครับแม่น้องโบจังสามารถเข้าไปดูผลได้เพราะว่าช้าหรือเร็วผลสอบก็จะถูกประกาศเป็นสาธารณะอยู่ดีในภายหลังก็เลยดูได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วข้อสามครับแม่น้องโบจังทำไม่ถูกต้องนะผลสอบเป็นของน้องโบจังเออน้องโบจังต้องให้น้องโบจังเป็นคนดูเองประมาณนั้นนะครับหรือว่า อ่าประมาณนั้นข้อสี่ครับน้องโบจังเนี่ยน่าจะไม่ติดหรือเปล่า เพราะธรรมชาติของคนที่ทำข้อสอบได้จะอยากรู้ผลสอบเร็วๆเออก็จริงไหมอ่าหรือว่าข้อสี่อ่าข้อห้าครับแม่น้องโบจังทำไม่ถูกต้องนะ ควรให้น้องรับผิดชอบด้วยตัวเองตั้งแต่สมัครสอบลงคอร์สเรียนพิเศษเลยตลอดจงลงทะเบียนแล้วก็ดูผลสอบน้องควรทำด้วยตัวเองเลยนะครับอ่าอันนี้คือคุณแม่ทำให้หมดเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่าอันนี้คือจะเป็นของข้อหกนะครับประมาณนั้นอ่าน้องๆเลือกข้อไหนกันก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะอ่าเรามาดูข้อเจ็ดกัน โอเคข้อเจ็ดนะครับอ่ะมันจะเป็นข้อต่อเนื่องนะจริงๆพี่จะเปลี่ยนชื่อให้เป็นน้องคนอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมันเป็นตัวการ์ตูนนะน้องๆก็คือเป็นอ่ะเอาชื่อเลยจะเป็นข้อต่อเนื่องกันข้อข้อเจ็ดนะครับสรุปก็คือน้องโบจังสอบติดหมอน้องๆอือฮึแต่เป็นหมอต่างจังหวัดครับจึงไม่อยากให้คนอื่นรู้ไหนมีใครเป็นมาที่แบบว่ามันเคยมีเหมือนกันนะเอาแบบปีล่าสุดอะที่แบบน้องอะติดแพทย์ต่างจังหวัดแล้วก็มาปรึกษาพี่พี่ครับผมจะเรียนดีไหมแบบมันเดินทางไกลนะหรือว่าผมจะซิ่วใหม่ดีเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับก็ถ้าเป็นสภาวะแบบนั้นก็ค่อยมาปรึกษาพี่ได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เคสเจอเยอะก็คือเอ่อติดหมอต่างจังหวัดหรือกับติดทันตะในตัวเมืองเนี่ยจะเอาอะไรดีนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะเรากลับมาที่ข้อนี้กัน โอเคก็คือเตียเป็นหมอต่างจังหวัดนะน้องโบจังก็เลยไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้เพื่อนรู้เพื่อนที่โรงเรียนก็รู้เพียงแค่ว่าน้องติดหมอแค่นั้นเองครับใช่ ก่อนจบม หกเนี่ยโบจังแล้วก็เพื่อนๆในห้องนะครับเขาก็จัดเลี้ยงงานเลี้ยง เฉลิมฉลองซึ่งอันนี้คือจัดทางห้องของเขาเนอะอำลากันก่อนแยกย้ายไปเรียนตามมหาลัยคณะที่ตนเองสอบติดนะครับระหว่างสังสรรค์เนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับสังเกตตั๋วเครื่องบินในกระเป๋า อ่าโบจังก็คือกระเป๋าของน้องโบจังนะน่าจะเป็นกระเป๋าเห็นตั๋วเครื่องบินจึงพอเดาได้ว่าน้องเนี่ยติดหมอที่จังหวัดอะไรเพราะว่าในบนเครื่องบินมันจะเขียนไอ้นี่อยู่ใช่ไหม อ่าว่าไปจังหวัดอะไรลงจังหวัดอะไรใช่ไหมครับประมาณนั้นเออวันถัดไปก็เลยเอาไปเล่าต่อจนเพื่อนรู้กันทั้งห้องอ่าถ้ามีความเห็นอย่างไรนะครับมาขยายกันโอเค อันนี้เดี๋ยวพี่ย้ายขึ้นไปข้างบนโอเคเขาบอกว่าโบจังเนี่ยกำลังวางแผนซิ่วในตัวเมืองอาจนะ อาจวางแผนซิ่วอยู่ในตัวเมืองก็คือซิ่วหมอในตัวเมืองก็คือตอนนี้ติดต่างจังหวัดใช่ไหมเขาอาจจะไม่เรียนหมอจริงๆก็ได้อาจจะแบบวางแผนซิ่วใหม่อยู่ก็เลยที่ไม่บอกเพื่อนเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆจำตอนแรกว่าติดหมอที่ไหนใช่ไหมครับอยากจะให้แบบติดที่ตัวเองพอใจแล้วก็ค่อยประกาศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือเป็นของข้อหนึ่งนะข้อสองครับเพื่อนทำไม่ถูกต้องครับเพราะโบจังอาจมีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อยากบอกว่าติดหมอที่ไหนเอออาจจะเป็นนี้ก็ได้มั้ง ใช่ข้อสามครับเพื่อนทำไม่ถูกต้องครับเพราะว่าแค่ตั๋วเครื่องบินนั้นก็ไม่อาจสรุปได้ว่าโบจังเรียนหมอที่ไหนอ่าเขาอาจจะไปเรียนที่อื่นก็ได้หรือว่าตั๋วที่เพื่อนเห็นน่ะอาจจะไม่ตามที่เพื่อนคิดก็ได้เขาอาจจะไปเที่ยวก่อนไปสอบก็ได้หรือเปล่า อ่าข้อสี่ครับโบจังครับถ้าไม่ถูกใจก็ควรสละสิทธิ์ให้คนที่อยากเรียนหมอจริงๆเรียนมากกว่าหรือเปล่า อ่าหรือเปล่าเออไม่ถูกใจนะจะไปกักที่ทำไมสละสิทธิ์ดีกว่า อันนี้จะเป็นของข้อสี่นะส่วนของข้อห้าครับไม่ว่าจะติดหมอที่ไหนเวลาใช้ทุนก็ต้องลงลงก็คือเวลาใช้ทุนน้องๆเขาก็จะส่งน้องไปต่างจังหวัดนะครับก็คือมันจะต้องลงโรงพยาบาลต่างจังหวัดอยู่ดีจะมาโวยวายทำไมว่าจบที่ไหนติดที่ไหนก็คือมันต้องใช้ทุนเหมือนกันอยู่ดีอ่ะน้องๆเอาข้อไหนครับประมาณนั้นอ่ะลองเลือกได้นะไอ้พวกนี้เดี๋ยวพี่จะลงให้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้ ใช่แล้วนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาเฉลยทีเดียวอ่าประมาณนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์กันทีละข้อนะอ่าการวิเคราะห์ของพี่เนี่ยมันจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับข้ออื่นได้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าประยุกต์ข้อนี้แล้วก็จบข้อนี้นะก็ทุกอย่างนะครับมันสามารถไปเชื่อมโยงกันได้หมดเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันนะครับอ่าประมาณนี้